การคุมฟู่ที่ดีต้องแบบนี้ครับดูดู
อื้อหือหยุดเองเลย
หยุดเองนะครับ
อือหือ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีรอก รอกตัวใหม่นะครับ ที่จะมาทำการตลาดนะครับ เพราะว่ารอกคูซ่านะครับ เป็นมันได้ขาดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นคูซ่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละรุ่นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบสาย dark ๆหน่อยนะครับ เป็นรอกสีดำด้านนะครับ ขาเป็นสีแดงนะครับ ผมขาอลูมิเนียมสีแดงสวยมากนะครับอ่ะวันนี้เกินไปแล้วนะครับ ผมผมได้ไปทดลองตีแล้วแหละครับ ผมเดี๋ยวผมจะตัดดูท้ายให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าการตีของผมมันจะตีมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน ผมบอกเลยนะครับ ในรอกราคานี้นะครับ ผมตีแล้วผมสามารถปล่อยมือได้ ผมไม่ต้องเอามือไปแตะ spool นะครับ แล้วตีไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับท้ายคลิปนะครับว่ารอกตัวนี้จะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมไม่ได้โม้นะ <laughs> ผมไม่ได้โม้นะครับ การที่ผมจะมาขายเอารอกมาขายนะครับ ผมมาจัดโปรมาทำโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับ ผมคัดทุกตัวนะครับ ผมไม่ได้เอามาขายมั่วๆนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้ถ้าใช้ไม่ได้ ผมก็เสียไงครับ อืม ถ้ามันใช้จริงไม่ได้ ผมก็เสียนะครับ ผมคัดทุกตัวนะครับ มีคุณภาพทุกรุ่นนะครับ ที่เอามาขายนะครับ ไม่ได้ขายมั่วๆนะครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเอามาขายนี่ก็คือผมคัดมาแล้วนะครับ ว่ามันหนึ่งมันใช้งานได้จริงสองนะครับ มีประสิทธิภาพมากพอที่จะผมจะมาทำลงใน YouTube นะครับ เป็นโลกที่เปิดกว้างมากนะครับ ใครก็สามารถออกความเห็นได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับ มีทั้งซ้ายและขวาผมได้มาข้างละห้าสิบตัวนะครับ ผมได้มาข้างละห้าสิบตัวนะครับ ถ้าใครสนใจก็นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผม อบอกวิธีการตีไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่กำลังหัดตีเหยื่อปลอมใหม่ ๆ นะครับ หรือว่าใครที่ตีเป็นแล้วก็นะครับผม
มาแชร์คอมเมนต์
ผมก็ตี แชร์คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าผมตีถูกหรือผิดมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมได้บอกวิธีการตีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปดีกว่า ตอนนี้เรามาดูสเปครอกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เรามาดูสเปครอกกันดีกว่านะครับ ในราคานะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ครึ่งพันนะเอาง่ายๆอ่ะอ่า ราคาครึ่งพันนะ ใช่ไหมใช่ไหมแอดมิน
ใช่ครับ ราคาครึ่งพัน
นะ อ่าน่าน่าจะครึ่งพันเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูอันนี้เลยมา
กำเงินพันมามีเงินทอนแน่นอน
อ่ากำเงินหกร้อยมีเงินทอนแน่นอน
ถูก
สำหรับรอกนะครับแต่ว่าผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ ใส่กับรอกกับคันดากอนนะครับอ่าเฉพาะรอกนะครับถ้าใครอยากได้รอกก็ inbox มาหาผมเลยนะครับหรือว่าโทรมานะครับ อ่าผมต้องการแค่รอกครับ ก็ผมก็จัดให้นะครับอ่ะตัวนี้มาดูครับเดี๋ยวลูกค้าจะว่าเออสั่งของมาเยอะหรือเปล่าสั่งมาจะมีของให้อ่าดูดูแอดมินถ่ายถ่ายให้ลูกค้าดูนี่ถ่ายลงไปอันนี้รอกเต็มนะครับ นะครับผมแต่ว่าอีกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอยู่กำลังอยู่ข้างๆผมนะครับได้มาข้างละห้าสิบตัวนะครับตอนนี้นะครับสิ่งพิเศษก็คือเป็นรอบเจ็ดนะครับ
โหเยอะมากเลยเนาะ
อ่า ลูกค้ามีทั้งซ้ายและขวาและเป็นรอบเจ็ดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรอกที่โอเคเลยนะครับไม่แพง สองนะครับให้คุมผู้ที่มีประสิทธิภาพ มากๆนะครับให้คุมผู้เต็มวงเหมือนเอ่อคูซ่ารอบแปดนะครับ ไอตัวนั้นน่ะ นี่มีทั้งซ้ายและขวานะครับ มีทั้งซ้ายและขวาสั่งกันเข้ามาเลยนะครับ มีของแน่นอนนะครับนี่ไงเห็นไหม ซ้ายและขวา อ่า โคตรสวยครับท่านผู้ชม
โอ้ลื่นมากเลยเนาะ
นี่อันนี้อันนี้เป็นคราบน้ำมันนะครับไม่ใช่คราบน้ำนะครับเป็นคราบที่แบบมาจากโรงงานนะครับ
จากโรงงานเลยเนาะ อืม
นี่คูซ่าครับยี่ห้อเขา
คูซ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค
อ่าคูซ่า spool แดงเงินครับ
โอ้สวยมาก
อ่า spool แดงเงินขาแต่งอลูมิเนียมครับแล้วก็เป็น knob knob ตัวนี้เป็นยางกันลื่นเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ารอกรุ่นนี้นะครับถ้าเขาควายมีปัญหาหรือว่าอะไรผมก็มี service มีเปลี่ยนให้ทันทีเลยนะครับหรือว่าสั่งกันเข้ามาเลยเปลี่ยนง่ายมากครับรอกรุ่นนี้ขันข้างล่างออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่า เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับให้ได้นะครับเล่นรอกหยดน้ำนะครับบางทีเขาควายมันมันพังนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเขาควายพังรีบเปลี่ยนนะครับถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวตัวตัวหนอนมีปัญหานะครับ โอเคนะครับผมก็ภาพมาพอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านสเปคให้ฟังนะครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ที่โต๊ะทำงานผมมันรกครับผมก็เลยไม่ได้ไปรีวิวที่อ่า background ที่มันมีรอกข้างหลังนะครับตอนนี้มานั่งอยู่หลังร้านนะครับ อยู่โซนเหยื่อนะครับ อ่ะนะครับรอกตัวนี้นะครับเป็นรอกรอบเจ็ดสองหนึ่ง ที่ข้างกล่องเขียนบอกว่าเป็นรอกเจ็ดสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เป็นรหัสนะครับผม ตัวนี้เป็นรหัสเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน จี เอส สองพัน นะครับผมเป็นระบบหน่วงแบบ แม่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูระบบหน่วงแบบนี้นะครับมีในรอกรุ่น รุ่นคูซ่าที่ผมทำรีวิวลงไปนะครับอ่า คูซ่า อะไรนะ Colorful นะครับในรุ่นนั้นก็เป็นแบบเดียวกันตีง่ายมากนะครับผมบอกเลยมือใหม่ตีง่ายมากนะครับหรือว่าคนที่เล่นรอกเป็นแล้วก็ control ง่ายอ่ะผมตีผมตีแล้วผมปล่อยมือเลยนะครับรอกตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวผมจะตัดจบคลิปเดี๋ยวจะไปให้ดูตอนรีวิวการตีนะครับ ตีง่ายจริงๆนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ลูกปืนสามบวกหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ใช่ลูกปืนหลอกนะครับไม่ใช่ลูกปืนสิบเอ็ดลูกปืนอะไรนะครับตัวนี้ลูกปืนแท้ครับสามบวกหนึ่งนะครับ สามบวกหนึ่งนะครับถือว่าลื่นนะผมบอกเลยถือว่าลื่นนะครับรอกตัวนี้นะครับไม่ได้ ทำมา อะไร เป็นระบบ one way นะครับ instant instant สายนะครับจูสายนะครับหน้าตัด ศูนย์จุดสองหก นะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ศูนย์จุดสองแปด ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับอยู่ที่ประมาณ พี อี เท่าไหร่วะ ศูนย์จุดสามศูนย์ สามสิบ ก็ประมาณ พี อี พี อี สี่ นะครับได้ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับเขาเขาเคลมมาแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมไปตอนไปทดลองตีนะครับผมขึ้น พี อี สอง ไปนะครับ ขึ้น พี อี สอง ไปนะครับใส่ได้ร้อยเมตรจริงๆครับผมลองใส่มาแล้วนะครับผมเต็มพอดีนะครับผม อ่ะรอกตัวนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ นะครับผม สาม ball bearing Japan นะครับ เขาเขียนว่าแบบนั้นนะครับ
ไป
เป็นรอกที่นะครับในเครือของ วี บี เอส นะครับ เวลาพังเวลาอะไรเราก็มีอะไหล่ service นะครับง่ายต่อการ service นะครับถ้าเป็นของ วี บี เอส นะครับ นี่ตัวรอกเป็นดำด้านนะครับเป็นตัวรอกดำด้านนะครับนี่ไงสวยๆเลยครับท่านผู้ชมตัดด้วยแดงนะครับ ตัดด้วยแดงนี่ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด ระบบหน่วงแม่เหล็กตัวนี้ที่ผมพูดว่ามีความพิเศษนะครับมันจะเสถียรมากขึ้นนะครับนี่ไง เห็นไหม มันจะเป็นอ่ะตากล้องขยับมาก่อนอ่ะ เห็นไหม มันจะเป็นอ่าระบบหน่วงแม่เหล็กแบบเต็มวงนะครับแล้วก็เป็นลูกปืนนะครับอ่า spool สองข้างนะครับเสา spool เป็นลูกปืนนะครับตีลื่นแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม มันจะเป็น แม่เหล็กเต็มวงนะครับการที่มีแม่เหล็กเต็มวงนะครับเวลาเราตีไปนะครับมันจะเกิดการเสถียรของอ่า เวลา spool มันวิ่งนะครับ รอก สมัยก่อนนะครับไม่ใช่สมัยก่อนนะครับบางตัวนะครับพันกว่าบาทบางตัวนะครับยังมีครึ่งวงเลยครับคือนวัตกรรมถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับกับสมัยปีที่ผ่านมานะครับมันต่างกันแบบเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่ารอกรุ่นนี้นะครับเพิ่งทำการผลิตออกมาแล้วก็จับเทคโนโลยีของปีนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็เลยออกมาเป็นรอกรุ่นนี้นะครับ เป็นอะไรที่สดใหม่มาก ผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้นะครับ เปรียบเสมือนถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับ แต่ก่อนนะครับ เครื่องเป็นหมื่นยังไม่เร็วสู้เครื่องละ สองพัน ในสมัยนี้เลยนะครับ รอกก็เหมือนกันนะครับ เราพูดอ้างอิงจากเทคโนโลยีนะครับ นั่นคือเรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้มโนอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมเป็นคนซ่อมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนขายนะครับ ผมจะรู้ดีว่าเทคโนโลยีมันได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ใส่เข้ามาในรอกนะครับ ผมบอกใหม่ย่อมดีกว่ารุ่นเก่าเสมอนะครับ ผมบอกเลย นี่ สวยงดงาม ตัวรอกจะมีน้ำหนักเบาลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ ผมลืมชั่งดู ไม่เกินสามขีดประมาณนี้
เบามากเนาะ
สองขีดนะเบาเบาเบารู้สึกเบาอยู่นะครับ ตัวรอกเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส เหนียวนะครับ เนื้อพลาสติกเหนียวนะครับ แล้วก็พวกอารมณ์อลูอะไรก็ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามนะครับ งานละเอียดนะครับ ดูดิ งานละเอียดมากเลย ซูมที่อันนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมงานละเอียดนะครับท่านผู้ชม ดูสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ผมมาทำราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ ใครๆก็เข้าถึงนะครับ นะครับ ใครๆก็เข้าถึง แล้วผมตีให้ดูใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่มามโนมาหลอกกันว่า เออ ดีมาก ถูกมาก ซื้อเลย ไม่ใช่นะครับ ผมจะนำเสนอให้ดูทุกมุมนะครับ ตีจริงได้ไหม ตีได้ ปรับได้ไหม หรือว่าเนื้อรอก หรือว่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ มันสมกับราคาที่เราต้องจ่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กับคันดากอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวใส่กับคันดากอนให้ดูครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ รอกตัวนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่นะครับ ผมทำราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าฟังฟังไม่ผิดนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ได้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ตีได้นะครับ ตีง่ายด้วยนะครับ ปรับตามผมที่อยู่ท้ายคลิปเลย ลูกค้าซื้อไปปรับตามผมที่อยู่ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าใครไม่แน่ใจก็ให้ผมปรับไปก่อนนะครับ พอไปถึงคุณหาสายขึ้นขึ้นสายแล้วก็ตีได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การออกแรงนะครับ การตีอ่าการตีรอกหยดน้ำนะครับ ที่ไม่ให้ฟู่นะครับ เราออกแรงที่เหมาะสมนะครับ ตียังไงก็ไม่ฟู่นะครับ โอเคนะครับ ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าใครอยากได้พร้อมคันนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ นี่ไง บวกกับคันดากอนนะครับ คันดากอนเดี๋ยวผมขึ้นอยู่นี่ก็ได้นะครับ ไปดูปกที่ผมรีวิวนะครับ ไปดูหน้าปกที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้แจ่มมากๆ ท่านผู้ชมบอกเลย นี่ ดากอนนะครับผมไอชิโนดากอนบวกกับรอก อะไรวะ คูซ่านะครับผมคูซ่า S อ่า จี เอส สองพัน นะครับ จี เอส สองพัน นะครับนี่คูซ่า จี เอส สองพัน โอเคนะครับอ่ะผมพูดราคาให้ฟังเลย หนึ่งพัน นะครับรอกบวกคันนะครับชุดนี้รอกบวกคันนะครับ รอกบวกคันนะครับผมรอกบวกคัน หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบบาท
โอ้โห แจ๋ว
หนึ่งพันกับ ห้าสิบบาท
ฟังผิดไหมเนี่ย
ไม่ครับเอาไปเลย หนึ่งพันกับห้าสิบบาท
สุดยอด
นี่ชุดนี้ไปเลยแล้วผมรับประกันให้เลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะตีง่ายมากนะครับเดี๋ยวตัดไปดูท้ายคลิปแล้วกันในราคา หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบบาทนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับหมดร้อยตัวข้างละห้าสิบตัวหมดแล้วอาจจะไม่รู้ว่าจะมาอีกตอนไหนนะครับใครที่ ทักมาก็ทักมาถามได้เลยนะครับหรือว่าท่านจะจองไว้หรือว่ายังไงก็ได้นะครับทักมาเลยนะครับก่อนที่จะหมดก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้ามาครบชุดอีกตอนไหนนะครับ เผื่อมีรอกคันไม่มีเผื่อมีคันรอกไม่มีนะครับ โอเคนะครับยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วผมจะหาอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมขายของไม่โกหกนะครับไม่โกหกนะครับเราพูดความจริงเท่านั้นนะครับ ได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผมรอกที่ผมจะมาจัดโปรโมชั่นหรือว่ามาขายนะครับ ไม่ใช่รอกที่ จะเอามาที่ไหนก็ได้นะครับผมได้มีการคัดมาอะไร เหมาะสมกับราคาหรือว่าท่านผู้ชมซื้อไปใช้งานได้สมควรหรือเปล่านะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะมาทำราคาให้แบบน่าซื้ออย่างเดียวนะครับซื้อไปต้องใช้ได้จริงเท่านั้นนะครับ นะครับผมขายของด้วยความจริงใจแล้วกันนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับติดตามไปด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับในช่องธนากร Fishing Channel นะครับวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปดูตอนจบคลิปเลยแล้วกันนะครับตอนจบคลิปเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองตีให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นรอกคูซ่านะครับ คูซ่านะครับ spool แดงเงินนะครับผมแล้วก็ขา แดงดำนะครับผมโคตรเท่นะครับ
สวยมาก
ตัวนี้เป็นคูซ่านะครับรหัส S S R จี เอส สองพัน นะครับสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้เป็น ลูกปืนสามบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งแล้วก็เป็นรอบเจ็ดนะครับ เจ็ดสองหนึ่งนะครับนี่รอบเจ็ดสองหนึ่งจับคู่ใส่กับคันดากอนนะครับหกฟุตหกสองท่อนนะครับผมเวทแปดสิบเจ็ดนะครับ ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองตีให้ดูนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับของรอกตัวนี้นะครับเป็นระบบหน่วงแบบรุ่นพี่เลยนะครับคูซ่าแบบรุ่นพี่นะครับเป็นระบบหน่วงเต็มวงนะครับ เป็นระบบหน่วงเต็มวงแท้แน่นอนนะครับตีดีมากนะครับ แท้เต็มวงนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่า <coughs> รอก อที่ไม่ทำ ไม่ทำระบบแบบระบบหน่วงเต็มวงมาแบบนี้นะครับเวลาตีนะครับ <coughs> มันจะคุมฟู่ไม่เสถียรนะครับตีแล้วมันหยุดฟู่หรือว่า ระบบแม่เหล็กมันทำงานไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือมันจะมีครึ่งหนึ่งนะครับมันจะทำให้การตีเราไม่เสถียรหรือว่า ทำระยะไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ ระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับตัวนี้ทำงานได้จริงนะครับผม ใช้ได้จริงเดี๋ยวผมจะมาลองตีให้ดูนะครับตัวนี้เป็นของค่าย วี แบ นะครับ เป็นในเครือ วี แบ นะครับเพราะว่าผมสั่งมา เป็นของค่าย วี แบ นะครับราคานะครับผมตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวรอกนะครับร้านผมนะครับสำหรับร้านผมนะครับตอนนี้นะครับทำราคาจัดโปรโมชั่นนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถือมาหกร้อยมีทอนนะครับทอนสิบบาทนะครับห้าร้อยเก้าสิบได้รอกรอบเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นระบบแม่เหล็กเต็มวงนะครับตัวนี้ผมมีสต็อกในในสต็อกเท่าไหร่วะ
ร้อยกว่าคัน
น่าจะเออน่าจะร้อยตัวครับผมเหลือแค่ร้อยตัวครับมีซ้ายขวานะครับมีซ้ายขวานะครับ แต่ว่าเป็นรอบเจ็ดนะครับ อ่ะลืมบอกนะครับ ตัวนี้นะครับตอนที่เราปรับตีนะครับผมปรับคอนสปูลตัวนี้เข้าพอตึงๆนะครับแล้วก็โยกดูนะครับให้มันให้ตัวได้หน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ก่อนตีปรับเบรกหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้มันชี้อยู่ที่เลขหนึ่งนะครับให้ปรับมานะครับ อ่าผมปรับมาอยู่ที่เลขแปดเลยครับอ่ะเลขแปดนะครับแล้วกดดูนะครับ โอเค นี่กดดู โอเคนะครับ
โอ้
การตีรอกหยดน้ำนะครับคือเราไม่ต้องทิ้งสวิงสวิงคันให้มันแบบเหมือนสปินนิ่งนะครับใช้แรงแค่นิดหน่อยนะครับ นี่ตีประมาณองศาประมาณนี้พอนะครับ ดูจังหวะตีนะครับ ไกลนะครับถือว่าไกลนะครับผมใช้เป็นกบยางนะครับตัวนี้ ปล่อยมือเลยนะครับรอกตัวนี้นะครับ เห็นไหม ผมปล่อยมือนะครับ ดูนะครับไกลไหมครับ
ไกลมาก
<laughs> ปล่อยมือนะครับไม่ได้ใช้มือแตะนะเดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะครับผมพอผมตีไปแล้วตากล้องมาซูมที่มือผมนะครับอ่าดูนะครับ ไป
โอ้โห สวยมาก
หยุดเลยไหมครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุมฟู่ได้ดีมากนะครับ ในราคานี้หาที่ไหนได้ครับ ดู ปั่นเหนื่อยครับอ่ะให้อีกไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาซูมอีกนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมือให้ดูว่า
ครับครับ
การคุมฟู่ที่มันเสถียรมากๆนะครับ มันทำกันแบบไหนนะครับ ไม่ใช่แบบตีไปแล้วเอามือเอามือแตะๆไว้รอกตัวไหนก็ทำได้นะครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ การคุมฟู่ที่ดีต้องแบบนี้ครับ ดูดู
อื้อหือหยุดเองเลย
หยุดเองนะครับ
อือหือ very good
แก้วแก้วโอเคครับผม